สวัสดีครับ พาชมระยะ ข้าวนะครับที่เหมาะสำหรับการทำข้าวเม่านะครับ ก็คือข้าวเม่านี่จะเป็นข้าวที่ ค่อนข้างจะหากินยากนะครับ หนึ่งปีก็ได้กิน ในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับหรือว่าถ้าเป็น ทำนาปลังก็มีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นระยะที่เหมาะแก่การทำข้าวเม่านะครับข้าวเม่าก็คือเป็น เราไป เกี่ยวขณะที่มันกำลังเขียวๆนะครับก็คือก่อนที่จะเก็บเกี่ยวจริงนะครับ ก่อนที่จะเม็ดข้าวเป็นสีทองประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็เหมาะเหมาะมากนะครับ วิธีการคร่าวๆนะครับก็คือ เกี่ยวนะครับ เกี่ยวรวงนี้แบบนี้นะครับประมาณยังเขียวๆครับ เกี่ยวแล้วก็เอาไป ไปคั่วนะครับ ไปไปแช่น้ำ แล้วก็แต่แล้วแต่วิธีการนะครับแต่ว่าที่ที่แม่เคยทำก็คือเอาไปคั่วนะครับคั่วคั่วแล้วก็มาตำตำนะครับ ตำเสร็จก็มาแยก อ่าแยกผัด อ่าแยกเอา เอาพัดเอา เปลือกออกนะครับ เอาแกลบ แต่วิธีการก็คือจะต้องเอาไปต้มก่อนไปคั่วก่อนนะครับเอาไปคั่วก่อนผู้ผิด ไปคั่วเพื่อที่จะได้ให้เขามันสุก หอมนะครับข้าวเม่านี่หอมนะครับ ก็เป็นระยะข้าวเม่าเป็นระยะทำน้ำนมข้าวนะครับช่วงนี้ก็คือ ถ้า ใครชอบ รับประทานข้าวเม่าก็สามารถที่จะเอาช่วงนี้ไปทำได้นะครับที่กำลังออกรวงเขียวๆเขียวๆอ่อนๆแก่ๆหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังไม่แก่เป็นเขียวๆอ่อนๆครับอร่อยครับ ทำข้าวเม่าใส่น้ำ กะทิใส่ข้าวโพดอ่าใส่ มะพร้าวนะครับข้าวเม่า ช่วงนี้ก็หมอกลงแล้วครับภาคอีสานมีหมอกลงแล้วครับ อันนี้ ถ้าจะเกี่ยวจริงนะครับเกี่ยวเอาเป็นเม็ดข้าวเปลือกเลยก็น่าจะประมาณสักสามสัปดาห์น่าจะเกี่ยวได้ครับแปลงนี้ ครับผม ก็เก็บบรรยากาศ ยามเช้าๆมาให้ชมครับผม ข้าวนี่เหมาะสำหรับการทำข้าวเม่านะครับทำน้ำนมข้าวได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ